สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้ำชา Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรบูรณ์นะคะ อยู่กันที่ตลาดท่าพลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณตีสามครึ่งนะคะ น้ำชาก็ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่แขวนผ้าบางส่วน เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศกันนะคะ ว่าตลาดนี้จะเป็นยังไงนะคะ สำหรับตลาดนี้นะคะ น้ำชาก็จะได้ที่ประมาณนี้นะคะ อันนี้น้ำชาก็แขวนผ้า เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเหลือเติมผ้าบางส่วนนะคะ แล้วก็ขึ้นหุ่นนะคะ วันนี้เราจะได้พื้นที่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ละที่เราก็จะได้ที่ไม่เหมือนกันนะคะ เลือกเลยค่ะ ร้อยเดียวค่ะ นี่นะคะ พื้นที่วันนี้ แล้วก็จะตั้งเป็นสองฝั่งนะคะ อันนี้เราก็ติดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเติมผ้านะคะ ในส่วนที่มันขาดหายไปนะคะ เดี๋ยวจัดร้านเสร็จแล้วเราจะถ่ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะตีห้าแล้วนะคะ ยังแขวนผ้าไม่เสร็จเลยนะคะ วันนี้ผ้าลงใหม่เยอะนะคะ เราก็จะขายกันไปแขวนกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม้ไม่พอนะคะ ซื้อผ้าเกินอัตราศึกนะคะ วันนี้ เราก็จะขายกันไปแขวนกันไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แม่ค้าใส่นะคะ หวานหวานนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพวกไซส์จัมโบ้นะคะ อกห้าสิบ ห้าสิบสี่นะคะ ก็จะเป็นไซส์เล็ก ช่วงนี้ก็จะเน้นดอกนะคะ ขอบคุณ ช่วงนี้ก็จะเน้นดอกนะคะ เพราะว่าเข้าสงกรานต์นะคะ ตีห้ากว่านะคะ ตอนนี้เราก็จัดร้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาถึงตีสองนะจ๊ะ จัดร้านเสร็จตีห้าค่ะ วันนี้ผ้าลงใหม่เยอะมากนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลาแขวนนานนะคะ นี่ก็เป็นภาพที่จัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีไม้เสริมนะคะ วันนี้เพราะผ้าเยอะ ยังกองอยู่อีก ยังแขวนไม่หมดอีกนะคะเนี่ย <laughs> เยอะจัด สองฝั่งนะคะ ก็แขวนไปขายไปค่ะ นี่นะคะสองฝั่งข้างวันนี้ก็จะตั้งสองฝั่ง เพราะว่าที่จะได้แบบนี้นะคะ เสื้อผ้าทางร้านเราก็จะมีหลายแบบนะคะ จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ไซส์จัมโบ้มีทั้งแฟชั่นนะคะ แฟชั่นจ๋าลูกไม้ ก็มีหลายแบบนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดตามได้นะคะ ทางเพจน้ำชาช็อปนะคะ ขายปลีกและส่งนะคะ เพราะว่าบางตัวทางหน้าร้านนี้อาจจะไม่ได้เอามาแขวนนะคะ เพราะว่ามันจะเยอะมาก ลูกค้าก็จะสั่งทางออนไลน์เอานะคะ ทางเพจนะคะ เข้าไปติดตามได้เลยจ้าก็ที่ฮิตที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเสื้อนี่นะคะ ลายปฏิทินนะคะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ เข้ามาสั่งกันได้นะคะ ทางเพจน้ำชาช็อปนะคะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะ ที่นี่ลูกค้าก็จะเดินสายหน่อยนะคะ จะเริ่มขายช่วงประมาณตีห้าหกโมงนะคะ ลูกค้าก็เริ่มมาเลือกมาลื้อกันแล้วนะคะ ตอนนี้ ถามได้นะคะ เลือกเลยจ้าเลือกเลยนะคะ จ้า มาเลยจ้า
คราวที่แล้วว่าจะเอาไปเขียน แล้วให้เขาไปแล้ว
เหรอ ร้อยแปดสิบค่ะ ถามได้นะคะ ลองสวมเลยไม่เป็นไรนะคะ มาใหม่นะคะ เลือกเลยนะคะ สองห้าค่ะ แม่หาแม่ไม่เจอ เรียกแม่แม่ อันนี้ร้อยเก้าเก้าร้อยแปดสิบนะคะ
<laughs>
นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่แม่ค้าขายของเสร็จนะคะ เลือกเลยค่ะแม่ถามได้นะคะ นี้สิบโมงครึ่งแล้วนะคะ แม่ค้าก็ยังไม่เก็บเลย เพราะตอนนี้ลูกค้าติดพันกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เลือกเลยจ้า